อาหารม้ากับน้องบีมครับ นี่ดูตัวเล็กครับ อ่าน้องบีมให้ตัวเล็กน้องบีมให้ตัวเล็กหน่อย นี่ ตัวเล็กไม่กินกินไม่ได้ ให้ตัวใหญ่ปะให้ตัวใหญ่เดี๋ยวพ่อไปให้ตัวใหญ่ปะ ให้ตัวใหญ่เนาะนี่นี่นี่ตัวใหญ่นี่นี่ เอาให้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ให้ตัวใหญ่ อืมเอาให้ไหมเอาให้ไหม เอาให้ไหม น่าเก่งจังเลย หนูเก่งจังเลย
ตรงนี้นะเรานี่นะเจ็ด
เก่งมากเลยหนูไปดูพี่บีมไปดูพี่บีม ไปดูพี่บิ๊ก
ตัวนี้ไม่ให้เลยอ่ะ
พี่บิ๊กกับพี่บอสก่อนนี่ให้อาหารม้าครับ
เจ็ด
อืม อืม
เลียมือ
อ้าว โอ้ยสี่สิบบาท
ไป
หมาไหนหมาตัวนี้ สี่สิบ
สนุกเลยครับ
อ้าวใครจะกล้วยป้อน
เลี้ยงมาผู้หลาย บอด ช่างถิงมันจะมาอยู่ เก่ง
มาเยอะเลย นี่หน้าม้าเห็นไหม หน้าม้าไหม หน้าม้าของแท้
เออหมากินเนี่ยคนคนกินละ
เยอะเลยครับ บ๊ายบาย